ถ้าเราติดโทรศัพท์มือถือเอาไว้ตอนที่ขับรถเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมจะร่วงหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมีการสั่นคลอนไหมนะเดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับผมเป็น iPhone สิบสาม Pro Max นะติดไปตรงที่ติดโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็จะขับรถไปด้วยนะครับผมอ่ะจะติดไปเลยนะครับผม ปึ๊บ เอาอยู่แบบนี้นะนี่ไม่ร่วงนะนี่ขอขอแล้วไม่ร่วงขับรถไปนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าระหว่างขับรถเนี่ยจะร่วงหรือเปล่าครับอันนี้เป็น iPhone สาม Pro Max นะค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเลยนะครับผม
ใช่
อ่าตอนนี้เราเลี้ยวรถแล้ว
หนักด้วย
นี
โอ้ยตกด้วยห่นักด้วยดู
เลี้ยวรถครับไม่มีร่วงนะอ่าเดี๋ยวตรงนี้เด้งหลุมนะเด้งหลุม นี่ไง เด้งระนาดเด้งสะพานนะครับผมไม่ร่วงนะไม่ร่วงนะ นี่ไม่ร่วงไม่ร่วงถ้าเราเดินทางไกลๆนะครับเราก็สามารถเปิดแผนที่บนโทรศัพท์มือถือนะแล้วก็ติดเอาไว้บนที่ติดโทรศัพท์มือถือแบบนี้นะครับปึ๊บอ่ะเราก็เปิดดูแมปนะครับผมระหว่างที่เราเดินทางได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้มือเลยนะครับหรือว่าเราจะดูคลิปวิดีโอนะครับผมระหว่างที่เราเดินทางนะก็ดูได้เหมือนกันนะครับผมดูแนวนอนก็ได้นะ นี่นะครับ หมุนได้เลยนะที่ติดโทรศัพท์มือถืออันนี้นะครับสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ติดโทรศัพท์มือถือในรถยนต์อยู่นะครับผมสามารถแตะไปดูลิงก์ที่ตะกร้าเหลืองได้นะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ